สวัสดีครับ ชาวบ้านเมืองออนไลน์ทุกท่านนะครับ และตอนนี้นัทได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากพี่สันตินะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายบริการลูกค้าของทางบริษัท Ford นั่นเองนะครับผมครับเอ่อพี่สันติครับเอ่อเดี๋ยวขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันเอ่อในงานนี้ครับเอ่อทาง
ครับผม เชิญเลยครับ
Ford เนี่ยไม่ทราบว่ามี รถยนต์รุ่นไหนที่อยากนำเสนอกับท่านผู้ชมเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
โอ้แน่นอนครับก่อนอื่นเลย ยินดีต้อนรับนะครับสู่บูธ Ford ในงาน Motor Expo นะครับในงานนี้นะครับ Ford เรานำรถยนต์นะครับมาจัดแสดงโชว์เพื่อให้กับลูกค้า Ford นะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจจะไปเป็นเจ้าของรถยนต์ Ford เนี่ยได้เลือกชมเลือกซื้อกันครบทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger นะครับ Ford Ranger Raptor นะครับ Ford Everest หรือแม้กระทั่งรถสปอร์ตในตำนานอย่าง Ford Mustang ครับผม
ครับผม แล้วไม่ทราบว่ารถด้านหลังในที่นี้มีรถคันไหนที่ทาง Ford เนี่ยมียอดจองที่สูงที่สุดไหมในนี้
อันนี้แนะนำรถต้องในงานนี้อยากจะให้ดูคันนี้ก่อน
ครับผม
นะครับคันนี้เป็นเรียกว่าเป็น Limited Edition
ครับผม
นะครับเป็น เอ็กซ์ แอล Street Limited Edition นะครับที่เราทำขึ้นมาเพียงแค่สามร้อยคันนะครับ
ทั่วโลก
นะครับในเมืองไทย
ก็ในเมืองไทย
นะครับเพื่อนะครับเพื่อเฉลิมฉลอง Ford ประเทศไทยครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
อ๋อ
สังเกตนะจะเป็นรถตัวเตี้ย
ครับผม
นะครับแต่งขึ้นมานะครับดูเห็นดูจากเส้นสายแล้วเนี่ยนะครับแต่งออกมา เพราะได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากทีมรถแข่งของ Ford Ford Thailand Racing
อืม
นะครับ
ก็เรียกได้ว่าทั้งประเทศไทยเนี่ย
มีอยู่สามร้อยคันเท่านั้น
มีแค่สามร้อยคันเท่านั้น
ใช่ครับผม
first come first serve มาก่อนได้ก่อนนะฮะห้ามพลาดจริงๆสลับสาย
แน่นอนครับ ใช่ครับ ครับเหลือไม่เยอะแล้วนะ
เหลือไม่เยอะแล้วด้วยโอ้โห
ครับ ใช่ครับผม
โอเคครับ และนอกเหนือจากคันนี้ยังมีคันไหนบ้างครับที่พี่สันติอยากจะนำ
เดี๋ยวไปดูตัว Raptor X ข้างบนเวทีกันดีกว่า
ครับ
นี่
ครับผม
นะครับ
โอ้แต่ว่าต้องบอกกับท่านผู้ชมจริงๆว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมาด้วยตัวเองที่งานเนี้ยรับรองว่า
นะครับ
รถเยอะจริงๆอันนี้กล้าพูดจริงๆว่ารถของทาง
ครับ
Ford เยอะจริง
อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะมีอีกสื่อหนึ่งอยู่ตรงนี้เพราะว่า
ๆครับผม ไม่มีปัญหาครับ
เนื่องจากรถคันนี้เป็นรถ กระบะออฟโรดสมรรถนะสูงที่ได้รับความนิยมมากจริงๆ
ครับผม ก็คือ
Ford Ranger Raptor X นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นตัวที่พัฒนามา
คันทางขวามือนี้เลยครับ ผม ครับผม
จากตัว Ford Ranger Raptor
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นตัวที่เราเพิ่งเปิดตัวปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ
อืมครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นข้างบนนะครับพี่สันติครับผม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ นะครับ นะครับ นี่ครับเป็นรถกระบะออฟโรดนะวัดสมรรถนะสูงคันแรกนะครับและจนคิดว่ายังเป็นคันเดียวนะครับในประเทศในรุ่นเดียวในประเทศไทยื
ครับผม อ ม
นะครับ
ส่วนตัวแล้วคือมีความสุข
ดูสังเกตดูจากยางจากล้อนะครับอันนี้
ใช่ คือออฟโรดเลย
ออฟโรด
ออฟโรดเลย
ออฟโรดแต่งมาจากโรงงานเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นสายนะครับที่ตัวสติกเกอร์แต่งที่ฝากระโปรงนะครับกระจังหน้า
อืม ครับผม
Ford
ครับ
ซึ่งกระจังหน้า Ford เนี่ย นะครับเราจะมีเฉพาะ นะครับรถ Ford ที่เป็น High Performance Car เท่านั้น นะครับ
อืม สวยมากๆ นี่คือส่วนตัวนะ เป็นคนที่ชอบออฟโรดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วฮะ
โอ้นะครับ
ก็รู้สึกว่าแบบ โดยปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะเล่นออฟโรดประมาณนี้คือเราต้องมีการแต่งนอกเพิ่มถูกไหมฮะเอาถ้าเกิดเราพูดตามความเป็นจริง
ถูกต้องถูกต้อง
แต่คือซื้อคันนี้ไม่ต้องแต่งนอกละจบเลย
ครบเลยครับครบเลยครับ ครบเลยครับ
เรียกได้ว่า คันเดียวจบ ครับผม แล้วนัดแอบได้ข่าวมาแว่วๆว่าทาง Ford ในงานครั้งนี้มี โปรโมชั่นพิเศษให้กับทางท่านผู้ชมด้วยจริงถูกไหมฮะ
โอ้แน่นอนครับคือเราไม่พลาดที่จะนำโปรโมชั่นดีๆมาเสนอ
ครับผม
นะครับให้กับลูกค้า Ford นะครับหรือผู้สนใจจะเป็นลูกค้า Ford คือถ้ามาในงานนี้นะครับมาจบครบในที่เดียวเพราะว่าเรามีหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นในส่วนของ อ่าดาวน้อย
ครับผม
นะครับดอกเบี้ยต่ำนะครับผ่อนนานมั่นใจได้เลยว่าลูกค้าที่มาเลือกซื้อนะครับรถยนต์ Ford ในงานนี้จะสามารถหาโปรโมชั่นที่ตรงกับความต้องการ นะครับและโปรโมชั่นที่ถูกใจลูกค้าได้อย่างแน่นอนครับ
เรียกว่ามาครบจบชัวร์
ใช่ครับผม
ครับผมและนอกเหนือจากนี้นัดยังทราบมาอีกว่าทาง Ford เนี่ยมีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะนำเสนอท่านผู้ชมก็คือบริการหลังการขายหรือเปล่าครับ
โอ้โห แน่นอนเลยครับคือผมมองงี้ ในเรื่องของบริการหลังการขายเนี่ยคือ Ford เนี่ยเราคิดอยู่เสมอว่าการเป็นเจ้าของรถยนต์สักคันหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่การครอบครองรถ
ครับ
นะครับที่โอเค รถที่มีคุณภาพระดับโลกนะครับมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมเท่านั้นนะครับแต่มันยังหมายถึงประสบการณ์การเป็นเจ้าของรถยนต์เพราะรถยนต์คันนึงเราถือครองนานเพราะฉะนั้นใน Ford เราเนี่ยเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรามีการพัฒนา นะครับนำเสนอรูปแบบการบริการลูกค้าเนี่ยนะครับให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยในหลายๆองค์มิติ นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับลูกค้า Ford เนี่ย นะครับจะได้รับความสะดวกสบายในการนัดหมายเข้ารับบริการผ่านระบบออนไลน์ Service Booking นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีการแนะนำบริการรับส่งรถ นะครับจากบ้านลูกค้าหรือที่ทำงานเข้าศูนย์บริการ
ครับ
นะครับหรือว่าส่งรถ Mobile Service เนี่ยไปบริการที่บ้านลูกค้า นะครับเพื่อให้ลูกค้าเกิดความสะดวกสบายโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มเติม
อืม
ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยเลือกจะนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับเรามีบริการเช็คระยะด่วนเสร็จ ภายใน หกสิบ นาที นะครับนอกจากนี้เนี่ยเรารับฟังความคิดเห็นของลูกค้าลูกค้าบอกว่าบางคนเนี่ยนะครับลูกค้าบางท่านนะครับมีความกังวลในเรื่องของราคาค่าอะไหล่
ครับ
นะครับค่าค่าบริการที่ศูนย์บริการนะครับเรามีการแนะนำเครื่องมือนะครับที่เรียกว่า Service Price Calculator บนเว็บไซต์ของ Ford ลูกค้าสามารถเข้าไปบนเว็บไซต์นะครับตรวจเช็คราคาค่าอะไหล่ค่าแรงก่อนเข้ารับบริการแล้วสามารถพิมพ์เป็นใบเสนอราคาออกมาได้เลยนะครับ
อืม
แล้วเวลานำใบเสนอราคาตรงนั้นไปที่ศูนย์บริการอันนั้นคือราคาที่ลูกค้าจ่ายจริงนะครับจะไม่มีสูงกว่านั้น นะครับแล้วก็ล่าสุด นะครับเราเพิ่ง เปิดตัวเรื่องการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับเป็นเทคโนโลยีสื่อสารระยะไกลผ่านแว่นตาอัจฉริยะ RealWear นะครับตัวแว่นตาอัจฉริยะ RealWear เนี่ยนะครับจะทำให้การสื่อสารระหว่างช่างเทคนิคที่ศูนย์บริการนะครับกับวิศวกรส่วนกลางของ Ford เนี่ยนะครับสามารถสื่อสารได้เปรียบเสมือนอยู่ในที่เดียวกันเลยครับตรงนี้ก็จะทำให้การดูแลรถยนต์นะครับการวิเคราะห์งานมีประสิทธิภาพนะครับรวดเร็วแล้วก็ตรงจุดมากยิ่งขึ้นครับอันเนี้ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับเป็นเป็นความมุ่งมั่นของ Ford ในการที่เราจะยกระดับนะครับประสบการณ์การดูแลลูกค้านะครับให้ลูกค้าเราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายอย่างไม่สะดุดนะครับตามนิยามการใช้ชีวิตของ Ford นะครับที่เรียกว่า Live the Ranger's Life
อืม ครับผมเรียกได้ว่า จุใจทั้งความรู้รวมถึงอุ่นใจเกี่ยวกับบริการหลังการขายที่
ครับ
Ford จะไม่ทิ้งท่านผู้ชมอย่างแน่นอนถูกไหมฮะ
ครับ
ครับผมและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับท่านผู้ชมท่านใดก็ยังนั้นยังยืนยันนะครับว่าท่านผู้ชมท่านใดก็ตามที่มีโอกาสที่จะมางาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะห้ามพลาดจริงๆกับบูธ Ford ขอ confirm อีกหนึ่งครั้งว่ามีรถมากมายให้เลือก
ครับ
แล้วก็โปรโมชั่นที่ทางพี่สันติได้บอกแล้วโปรโมชั่นเรียกได้ว่าก้าวเข้ามาแล้ว อาจจะออกไป
จบจบจบแน่นอนครับ
อาจจะออกยากอาจจบแน่นอน
สามารถเลือกได้เลยครับว่าอยากจะได้โปรโมชั่นแบบไหนนะครับดาวน้อยดอกเบี้ยต่ำผ่อนนาน
ครับผม ครับผม
มีให้ลูกค้าเลือกตามความต้องการของลูกค้าเลยครับ
เรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยจริงๆนะฮะสำหรับสาวก Ford นะครับ หรืออาจจะเป็นสาวกแบรนด์อื่น แต่อยากจะปันใจมาให้ Ford ก็ถือว่าห้ามพลาดจริง
อยากอยากจะมาเป็นอยากจะเรียนเชิญนะครับมาเป็นครอบครัว Ford ด้วยกันครับ
ๆครับผม ครับผมและวันนี้นายก็ต้องขอขอบคุณพี่สันติมากๆนะครับที่สละเวลามาให้ข้อมูล
ยินดีครับขอบคุณครับ
รวมถึงโปรโมชั่น และการพูดถึงบริการหลังการขายให้กับท่านผู้ชมนะครับ ครับผมขอขอบคุณหนึ่งรอบคร
ขอบคุณครับคุณนัทครับ
ับผมครับสวัสดีครับผม
ครับ